ข้าวสาลีบ่แม่นข้าวโพด อันนี้เด้อยังขนมยังเดี๋ยวนี้
เออทอดสาลี
ว่าผู้ใดมักขมๆแล้วแม่นเด้อนี่เด้อ <laughs> ต้องขมๆว่าให้ซื้อซวยหวา ซาวคือเดียว ว้าย ซาวไปซาวมา สบายดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปยังเมืองนากาย <laughs> ออกสวยหน่อยนึง เพราะว่า มื้อนี้ตอนเช้าฝนตก พอสวยๆมาจึงมีแดด นะก็ เอาตรงๆเลยแหละ <laughs> ก็บ่อยากตากฝนเพราะว่าตากฝนมาหลายมื้อเลยเด้นะเส้นทางจาก ท่าแขก สิไปเมืองนากายก็อยู่ประมาณหม่อง70ปลายหลัก หนทางเนี่ยสุดยอดเลย นี่เป็น เส้นทางที่ เฮาเองนี่บอกหมู่เพื่อนว่าเป็นเส้นทางที่งามที่สุดอีกเส้นหนึ่งของประเทศลาว เพราะว่า โอ้วิวทิวทัศน์นี่สวยงามหลาย จะมีภูเขาสลับซับซ้อน นะเพราะฉะนั้นก็ยกให้เป็นเส้นทางที่มีความสวยงามนั่นนะ อีกเส้นหนึ่งของประเทศลาว <laughs> สิ่งสำคัญนั่นก็คือว่า เป็นเกินว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวนี่หลายๆจุด นะ จนให้ชื่อว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบ The Loop หรือว่าการท่องเที่ยวแบบวงมนหรือวงกลมนั่นแหละเนาะ หมู่เพื่อนถ้าหากว่าได้มาเที่ยว แขวงเกินว่าแขวงคำม่วนนะก็อย่าลืมแวะมาเส้นทางดังกล่าวนี้ สวยสดงดงามหลาย แต่การขับรถในการมาก็อยากให้หมู่เพื่อนได้ระมัดระวัง เนื่องจากว่าเส้นทางดังกล่าวนี่ก็สิมีรถบรรทุกหนักเนาะค่อนข้างจะหลายตอนนี้เรากำลัง ผ่านถ้ำ ป่า <laughs> ถ้ำป่าฟ้าหรือว่าถ้ำหนองเสื่อมหรือว่าถ้ำพระ นี่เพราะนั้นก็คือให้หมู่เพื่อนได้ระมัดระวัง เพราะว่ารถบรรทุกค่อนข้างจะหลาย และก็ค่อนข้างจะแล่นไวแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เนื่องจากว่าเป็นเส้นทางที่ สะดวกนะ แล้วก็สวยงาม <laughs> ก็บ่อยากให้มีความเพลิดเพลินในการเดินทางปานใดอยากให้หมู่เพื่อนนี่เบิ่งถนนหนทาง <laughs> ดีๆไปเบิ่งแต่วิวทางข้างนี่โอ้อันตราย <laughs> อย่างเฮาตอนนี้คือกันแหละพยายามเบิ่งแต่ภูผาป่าไม้เพราะมันงามหลาย ก็ บ่ได้มาดนนะประมาณหม่อง3 เดือน4 เดือนนี่แหละบ่ได้มาเส้นนี้ สุดยอดเลย ถือว่าเป็นเพิ่นว่า การเดินทางนี่ บ่แม่นว่าเฮาสิไปหาจุดหมายปลายทางอย่างเดียว ที่แบบว่าเป็นจุดที่เฮาแบบมีความสุข แต่ว่า ระหว่างการเดินทางนี่อาจจะสร้างความสุขให้เฮาได้หลายกว่าก็มีความเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเนาะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในระหว่างการเดินทางนี่ไปนำจะดีหลาย จากจุดหมายปลายทางของเฮาคือเมืองนากายเฮาก็จะได้แวะ ที่พลาดบ่ได้นั่นก็คือ <laughs> ตลาดขายเครื่องป่าของดง นะเดี๋ยวเมื่อฮอดแล้วเฮาสิแวะหันแต่ว่าตอนนี้ให้หมู่เพื่อนไปชมภาพบรรยากาศอันสวยงามของเส้นทางระหว่างเมืองท่าแขกไปยังนากายซะก่อนสุดยอด ไปฮอดแล้วไปหาหยังกินกัน มีหยังกินเนาะ เอ๊ะเป็นตลาดชาวบ้าน โอ้อันนี้กินบ่ได้อันนี้หอยหอยหอย โอ้ข้าวโพด
ข้าวโพดไอ้เอ้ยข้าวสาลี
ข้าวสาลีบ่แม่นข้าวโพด อันนี้เด้อมีหยังขนมหยังเดี๋ยวนี้
เออข้าวโพดสาลี
ว่าขายจังไดตัวนี้เจ้า
5,000
อันหนึ่ง5,000โอ้ แพงปานนั้นว่ะ
5,000 กีบ
5,000 กีบ
แม่น
อันนี้ใส่แป้งบ่คือจังไดนี่
ใส่แป้งใส่สาลี
ใส่แป้งใส่สาลีอันนี้ได้5,000 กีบ <laughs> ถ้าอันนี้ได้สนั่นนี่
ขายตลอด สามพักนี่20,000
3 พัก 20,000 ถ้าเป็นนั่นได้บัดนี้
คือกัน
นี่ อันนั้นก็
20,000
20,000 เอาอันนี้ได้สนั่นนี่
อันนั้น10,000
อ้าวมันคือต่างกันสนั่นน้อยๆมันน้อย
มันน้อยมันน้อย
โอ้ อ่า เอาตัวนี้ เอาตัวนี้3 พัก 20,000แม่นบ่ เอาสองอัน แล้วเอานี่อันหนึง เด้ มันจังสิกินได้ มันจังได้ซีมเด้เนาะ20,000 20,000อ่ะเลือกเอา <laughs> เจ้าขอบใจขอบใจเพิ่นซ่อนให้ เด้ กันหิว กันหิวกันหิว
ขอบใจเด้อ
เจ้าขอบใจเดี๋ยว มีหยังอีกเนาะกินเนาะ มีหยังอีกเนาะกินปลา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  โอ้คันเมื่อบ้านนี่ซื้อแท้แต่มันสิไปหม้องอื่นอยู่ <laughs> เจ้า โอ้อันนี้ก็ปลาคือกันปลาในปลาใน ปลาในอันนี้หน่อไม้ เอาไปแกงวะ <laughs> เอ้าสบายดี เจ้าจะขึ้นเมื่อพุ่นแล้ว แม่นล่ะจะขึ้นเมื่อพุ่นละ มื้ออื่นมื้ออื่น แม่นละมื้ออื่นมื้ออื่นสิไปโอ้ได้หน่อไม้ไปแกงแกงใส่หยังเอาหน่อไม้นี่
แกงใส่ปลาใส่ชิ้น
เอาปลาใส่ปลาใส่ซีนเนาะ เอาแซ่บๆเด้อซั่นเด้อ <laughs> เอาแซ่บๆแซ่บๆโอ้โห ทางพี่ผู้ใดมักขมๆแล้วแม่นเด้อนี่เด้อ <laughs> ต้องขมๆต้องขมๆอันนี้ขมแท้ตัวนี้นี่ขมแท้นี่นะ มาฟักใส่ ฮะ เห็ดธาตุ โอ้ เห็ดทานเอาไปนึ่ง แต่ตัวนั้นเอาไปอบนั่นน่ะเนาะอันนั้นไปอบได้ <laughs> เจ้า หอยไปต้มโอ้ได้กินแล้วนี่ ได้แล้วตัวนี้นะ ก็สิประมาณนี้แหละเพิ่นก็สิมีหลายๆอย่าง นะ แมนแมนแมน อันนี้สิ้นอย่างเจ้าแดงๆแลน เสียดายเด้ เสียดายเด้ <laughs> เสียดายมื้อนี้มุยไผ ครัวเด้ซื้อเด้นี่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  เออ ซื้อหน่อไม้ซอยเจ้าอ่ะ โอ้ หน่อไม้หน่อไม้มีผู้แก่งติ ทางนั้นแม่นบักหอย อันนี้ทางบักหอยเด้อ โอ้ปลา ปลาในปลาใน ฮะ หวา ให้ซื้อซวยหวา แล้วไม่เท่าขายจังได
ว่าเช้า
20,000อ๋ออันนี้เอาแล้ว20,000แล้วโตนี่เด้ ฮะ ซาวคือเดียว ห่วย ซาวไปซาวมา เอาซื้อซวยซื้อซวยซะนะเอาตัวนั้นเพราะว่าตัวจี้เอาแล้ว เออเอาตัวนี้ซาวไปซาวมาแม่ตู้ว่า
ซาวไปซาวมาเลยแล้วก็ได้
ซาวไปซาวมาเลยก็ได้เนาะ แม่น เออ เอาถุงเปล่าอันนึงไว้ใส่เปลือกมันในเด้อ เจ้า เอา 20,000 เด้
ขอบใจหลาย
ขอบใจคือเดียว โอ้ยมื้อแลงสิบ่ได้กินข้าวได้กินแต่สาลีได้นี่นะ
ขอบใจขอบใจหลายๆ
เจ้าจะได้กินแต่สาลีได้นี่นะ <laughs> ถ่ายรูปเมตู้แล้วขอเอารูปเมตู้ลงอันเฟซในเด้อ เจ้า อันนี้หน่อไม้ หน่อไม้มีคนซื้อไปแล้ว <laughs> มีคนซื้อไปแล้ว ได้กินแต่ตัวนี้แล้วมื้อนี้ เจ้า
กินซีรีส์แล้วไปกินข้าวแรงเลยมื้อแลง
แม่นบ่ได้กินข้าวแลงเลยนี่นะซื้อซอยแม่ตู้เพิ่น <laughs> ทางนี้กล้วย นี่ โอ้ควันตวดๆเลย เป็นตาแซ่บเนาะควันตวดๆเลยนี่นะ <laughs> แน่ ถ้าแซ่บแล้วสิกลับมาซื้อใหม่เด้ถ้าบ่แซ่บแล้วจะมาส่งคืนเด้อ
แซ่บแน่นอน
แซ่บแน่นอน
บ่ย้านดอก
<laughs> บ่ย้านดอกเนาะ <laughs> ก็สิประมาณนี้แหละ เอ้ <laughs> บ่กินข้าวแลงเด้อมื้อนี้ กินสาลีนี่ก็พอละเนาะผู้สาวเนาะ <laughs> ก็เป็นจุดแวะถ้าหากว่าหมู่เพื่อนได้เดินทางมา นากาย ตลาดหม้องนี้ก็มีหลายๆอย่าง <laughs> เดี๋ยวจากนี้ไปก็จะเดินทางต่อไปสู่เมืองนากายบัดนี้ ลาหมู่เพื่อนไปก่อน เด้ อาหาร <laughs> บ่ต้องกินข้าวแล้วมื้อนี้กินสาลีแล้วมื้อนี้ หมู่เพื่อนสบายดี สนับสนุนการเดินทางโดย